สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องหญิงจะพาไปงานศพของคนในหมู่บ้านนะเจ้าค่ะ จะพาเพื่อนๆ ไปดูประเพณีของงานศพในการนำศพไปเผาที่วัดเจ้าค่ะ ว่าเขาทำยังไงบ้าง เขาก็จะจุดประทัดไปตลอดทางจนกว่าจะถึงวัดนะเจ้าค่ะ ส่วนใหญ่จะไปเกือบทุกหลังคาเรือนนะคะ ที่จะไปเผาศพไม่ต้องบอกค่ะ ถึงเวลาเผาศพก็จะส่งตัวแทนแต่ละหลังคาเรือนไปค่ะ ก็จะใส่ชุดดำไปนะคะ เป็นธรรมเนียมประเพณีของทุกๆ คนอยู่แล้วเจ้าค่ะ ถ้าเป็นงานศพต่างจังหวัด ถ้าเป็นงานศพต่างจังหวัดจะเอาศพทำพิธีไว้ที่บ้านนะคะ ถ้าคนไหนที่มีฐานะหน่อยก็จะเอาศพไว้นานหน่อยค่ะ แต่ถ้าคนไหนไม่มีฐานะ หรือฐานะการเงินไม่ค่อยดีก็จะเอาศพไว้วัน 1 วันหรือ 2 วันนะคะ ตอนนี้ศพเข้ามาถึงบริเวณวัดแล้วค่ะ เราก็จะนำศพไปตั้งที่เมรุนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นพิธีทางพระพุทธศาสนาค่ะ แล้วก็จะมีพิธีกรรมต่างๆ ค่ะ ตามธรรมเนียมประเพณีนะคะ
Taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena.
Tassa namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā, upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupā tesaṃ vūpasamo sukho.
เอาไป เอาไปชุดเด้อ เลี้ยงไปตาม Seyyathāmaṃ dhammena rattaṃ āyase yādema. Tatiyampi imaṃ seyyathāmaṃ dhammena rattaṃ āyase.
บรรจุสรีระอันไร้วิญญาณของคุณพ่อใหม่เสน่หาบรรจุอยู่ เรียนเชิญทุกท่านครับ เชิญพนักงานร้านพรเจริญหีบศพครับ เข้าประจำที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยพิธีกร เชิญครับ อาทิตย์พออุทัยก็ครรไลบ่ายหน้าตรง มุ่งหน้าที่ฝ่ายฆราวาส ตลอดทั้งท่านผู้ที่มีเกียรติที่มาร่วมในงานที่เคารพรักทุกๆ ท่าน กระผมนายประดิษฐ์ แก่นลา สมาชิกสมาคมพุทธศาสตร์กันทรลักษ์ ทำหน้าที่พิธีกรประจำทีมงานร้านพรเจริญหีบศพ วันนี้ได้รับฉันทานุมัติจากญาติผู้วายชนม์ให้ทำหน้าที่พิธีกรดำเนินการ ในงานบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพคุณพ่อใหม่เสน่หา และให้เป็นผู้นำเรียนชีวประวัติผู้วายชนม์โดยย่อพอสังเขป เพื่อนำเรียนให้กับญาติสนิทมิตรสหาย และท่านที่เคารพนับถือทั้งหลายได้รับทราบตามสมควรแก่เวลา ก่อนจะเข้าสู่พิธีการกระผมขอชี้แจงขั้นตอนต่างๆ ของงานให้ท่านผู้มีเกียรติ ลำดับที่ 2 พิธีกรนำเรียนชีวประวัติผู้วายชนม์และไว้อาลัย ลำดับที่ 3 พิธีทอดผ้าบังสุกุล ลำดับที่ 4 พิธีวางดอกไม้จันทน์และประชุมเพลิงเป็นอันดับสุดท้ายเป็นเสร็จพิธี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนนั้นๆ เรียนเชิญเจ้าภาพครับที่ทางด้านหน้าเมรุเพื่อมอบทุนสาธารณ
ช่วงนี้เป็นพิธีมอบเงินสาธารณประโยชน์นะคะ แล้วแต่เจ้าภาพนะเจ้าค่ะว่าจะมอบให้ใคร
ครับ บ้าง งานนี้
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้วายชนม์เจ้าค่ะ
เป็นกุศลที่จะมอบทุนสาธารณประโยชน์เพื่ออุทิศกัลปนาผลแด่ดวงวิญญาณของคุณพ่อใหม่ผู้วายชนม์นะครับ ทั้งหมด 15 รายการ คือ 1 มอบปัจจัยบูชาฌาปนสถานวัดโนนแสนสุข 2 มอบบำรุงพัฒนาวัดโนนแสนสุข พร้อมพัดลมสามเครื่อง 3 มอบปัจจัยให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนบ้านโนนแสนสุข พร้อมพัดลมหนึ่งเครื่อง 4 มอบบำรุงพัฒนาวัดสิริโตนด พร้อมพัดลมหนึ่งเครื่อง 5 มอบบำรุงพัฒนาวัดสวนสวรรค์ พร้อมพัดลมหนึ่งเครื่อง 6 มอบบำรุงพัฒนาวัด นาขนวนพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่อง 7 มอบบำรุงพัฒนาวัดโนนคำแก้วพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่อง 8 มอบถวายวัดโนนสำโรงพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่อง 9 มอบให้โรงเรียนโนนแสนสุขพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่อง 10 มอบพัฒนาบ้านโนนแสนสุข 11 มอบให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสังเม็กพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่อง 12 มอบให้มัคคทายก มัคคนายก ช่วยงาน 13 มอบให้ผู้ดูแลฌาปนสถานวัดโนนแสนสุข 14 มอบสนับสนุนกิจกรรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลสังเม็กนะครับ 15 มอบปัจจัยให้ผู้ป่วยติดเตียง 4 ราย ก็เรียนให้หน่วยงานทั้ง 15 หน่วยงานที่กระผมได้เอ่ยนามมาแล้วนั้นได้เตรียมเจ้าหน้าที่หรือตัวแทนไว้รอรับธาราน้ำใจจากเจ้าภาพด้วยนะครับ เหมือนตะวันเลือนลาฟ้ามืดมิด เมื่อชีวิตสิ้นดับลาลับหาย ทุกชีวิตเกิดมาแล้วก็ต้องตาย แสนเสียดายก็จำร้างห่างจากจร ชีวิตคนเหมือนละครทุกตอนบท มีสลดคลุกเคล้าเศร้าสุขสันต์ มีหัวเราะร้องไห้รักใคร่กัน ที่สุดนั้นหลุมฝังศพ จบการแสดง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เรือนร่างหรือสรีระอันไร้วิญญาณที่นอนสงบนิ่งในจิตกาธาน บนเชิงฌาปนสถานต่อหน้าท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นั้นคือร่างของคุณพ่อใหม่เสน่หา ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ร่างร่างนี้ยังประกอบไปด้วยธาตุสี่คือดิน น้ำ ลม ไฟ และขันธ์ห้าคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ สามารถสื่อสารสื่อภาษาและสื่อความหมายกับทุกท่านได้ แต่บัดนี้ กายัสสะ เพทา ปรัมมรณา ร่างนี้ถึงการแตกกายทำลายขันธ์ ส่วนที่รวมกันปรุงแต่งขึ้นเป็นมหาภูตรูป ก็กำลังจะสลายกลายสู่สภาพเดิม จากดินก็จะคืนสู่ดิน จากน้ำคืนสู่น้ำ จากลมคืนสู่ลม และจากไฟก็จะคืนสู่ไฟ ส่วนที่เหลือทิ้งไว้ก็แต่สัญญาหรือความจำที่พวกเราเหล่าท่านทั้งหลายมีต่อคุณพ่อใหม่เสน่หาผู้วายชนม์ ให้จดจำเฉพาะคุณงามความดีต่างๆ ที่คุณพ่อได้กระทำไว้ ชีวิตทุกชีวิตที่เกิดมาภายใต้โลกียธรรมนี้ ย่อมไม่มีชีวิตใดที่ไร้รอยตำหนิ ย่อมมีผิดบ้าง ถูกบ้าง ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ตามวิถีแห่งปุถุชน ฉะนั้นในการนี้กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมส่วนใดที่คุณพ่อใหม่เสน่หาได้เคยละเมิดต่อท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรัก ขอทุกท่านจงโปรดได้อโหสิกรรมแด่คุณพ่อด้วย ครับ ไตรที่สองครับ ไตรที่สองได้รับเกียรติจาก ผอ. จันจิรา ยอดสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนแสนสุข โอกาสนี้เรียนเชิญ ผอ. จันจิรา ยอดสิงห์ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดเปิดไตรที่สองครับ เรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์พระมหาพรชัย กุศลจิตโต เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลชุดเปิดชุดที่สองครับ กราบนิมนต์ท่านด้วยความเคารพครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษ เขต 4 ผู้เป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดใหญ่ชุดประธาน และเป็นผู้นำวางดอกไม้จันทน์เพื่อประกอบกิจในการประชุมเพลิงต่อไปครับ เรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์ท่านพระครูประภัสธรรมวิบูลย์ เจ้าอาวาสวัดโนนแสนสุข ผู้เป็นองค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลชุดใหญ่ชุดประธาน และเป็นองค์นำหมู่สงฆ์วางดอกไม้จันทน์เพื่อประกอบกิจในการประชุมเพลิงต่อไปครับ กราบนิมนต์ท่านด้วยความเคารพครับ เรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือน้อมจิตน้อมใจส่งผลบุญผลทานสู่ดวงวิญญาณของผู้วายชนม์ร่วมกับท่านประธานในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล เรียนเชิญท่านครับ ครับ ลำดับต่อไปกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปเข้าวางดอกไม้จันทน์ตามด้วยลูกหลานผู้นุ่งขาวห่มขาวและท่านผู้มีเกียรติตามลำดับนะครับ ขอกราบนิมนต์ ขอกราบเรียนเชิญครับ
Hetupaccayā
หลังจากร่วมพิธีงานศพเสร็จแล้วนะเจ้าค่ะ เผาเรียบร้อยแล้ว น้องหญิงก็เดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะ ต่างคนก็ต่างเดินทางกลับนะจ๊ะ